บรรยากาศที่ด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนสำคัญเชื่อมต่อไปยังจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชายังคงมีแรงงานชาวกัมพูชาทยอยเดินทางกลับประเทศต่อเนื่องครับวันละกว่า100คนหลังจากที่รัฐบาลกัมพูชาออกเชิญชวนคนกลับบ้านพร้อมกับยืนยันว่าจะมีงานรองรับนะครับนักข่าวไทย PBS ลงพื้นที่ไปสอบถามแรงงานบางส่วนบอกว่าต้องการที่จะกลับไปอยู่ใกล้บ้านครับขณะเดียวกันบางคนบอกว่าได้งานใหม่แล้วอย่างเช่นงานเย็บผ้าในฝั่งกัมพูชารายได้เฉลี่ยสูงกว่าที่เคยทำในไทยอาจจะเพิ่มจาก 10,000 บาทเป็น 12,000 บาทต่อเดือนครับ
บ้านเนี่ยกลับไปจะไปทำงานต่อหรือว่ากลับไปพักต่อ
กลับไปทำงานต่อค่ะ
อ๋อแล้วเรามีงานแล้วเหรอคะ
มีแล้วค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำโรงงานเย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้า
ค่ะ
ใครหาให้ฝั่งนู้น
ฮุนเซนหาให้ค่ะ
อ๋อ ก็คือรัฐบาลหาให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ดีใจไหมจะได้กลับบ้านอีกครั้ง
ดีใจค่ะ
เออ รายได้ล่ะคะมันเท่ากับที่เมืองไทยไหมเอ่ย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยค่าแรงฝั่งเนี้ยเท่าไหร่คะที่เราได้
ได้แค่ได้10,000ค่ะ
10,000
จ้ะ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ช่วงที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเดินสายหารือกับผู้นำต่างประเทศนะครับรวมไปถึงทนายความที่เคยเกี่ยวข้องกับคดีพิพาทปราสาทพระวิหารระหว่างไทยกัมพูชาครับนักวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวิเคราะห์นะครับว่าความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยสะท้อนถึงความพยายามของกัมพูชาในการแสดงบทบาทเชิงสัญลักษณ์โดยเฉพาะกับประเทศอย่างฝรั่งเศสและสิงคโปร์แม้ไม่อาจจะชี้วัดได้ว่าผู้นำเหล่านั้นจะช่วยกัมพูชาอย่างเป็นรูปธรรมแต่ก็เป็นแรงกดดันทางอ้อมต่อไทยครับซึ่งควรจะเตรียมท่าทีรับมือไม่ให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการทวงคืนพื้นที่ที่มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับกัมพูชายังช่วยสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับฮุนมาเนตโดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจจากสมเด็จฮุนเซนสู่รุ่นลูกครับ
รวมถึงนักวิชาการเนี่ยบางส่วนจำนวนหนึ่งนะครับ จะบอกว่าทางฝั่งของฮุนเซนรวมถึงฮุนมาเนตไม่จำเป็นจะต้องสร้างคะแนนเสียงให้ตัวเอง เพราะว่าคะแนนเสียง แม้ว่าหลาย ๆ ครั้งนะจะปริ่มจะไม่ชนะนะก็ถือว่ามั่นคงมาโดยตลอดนะเพราะว่าก็คุมสื่อหมด แต่ ผมก็ยังมีความมีแนวคิดที่โน้มเอียงไปในทางว่าการ move นี้เนี่ยมันคือการสร้างบารมีให้กับ ตัวฮุนมาเนตซึ่งกำลังจะเปลี่ยนผ่านอำนาจต่อจากฮุนเซนนะครับ ผมก็พูดมาโดยเสมอว่าสมัยสีหนุ มีกรณีกับไทยกรณีเขาพระวิหารแล้วก็ได้ตัวปราสาทไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ใจกัมพูชานะครับ
และนอกจากนี้การปลุกกระแสชาตินิยมยังสอดรับกับบทเรียนในอดีตที่การนำเสนอเรื่องปราสาทพระวิหารว่าถูกขโมยโดยคนไทยนะครับเป็นเรื่องเล่าที่แพร่หลายในสื่อและระบบการศึกษาของกัมพูชาทำให้ประชาชนเข้าถึงและเชื่อมโยงกับประเด็นเหล่านี้ได้ง่ายครับ